รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดหลักสูตร วิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ครั้งแรกของประเทศไทย นำร่อง 3 สถาบันอุดมศึกษา ประกอบด้วย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยจะเริ่มเรียนในปีการศึกษา 2568 ตั้งเป้าผลิตวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้อย่างน้อย 1,500 คนต่อปี เพื่อผลิตกำลังคนทักษะสูงตอบสนองอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐและวาระแห่งชาติ สำหรับการพัฒนาหลักสูตรนี้เป็นหนึ่งในแผนการดำเนินงานที่สำคัญทั้งในระยะกลางและระยะยาว จะเห็นผลภายใน 2-4 ปี เพื่อสร้างความยั่งยืนของระบบการผลิตกำลังคน และเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยหลังจากนี้สถาบันอุดมศึกษาต่างๆ จะทยอยเปิดหลักสูตร เพื่อสามารถผลิตบัณฑิตเฉพาะทางให้มีปริมาณมากเพียงพอ รองรับความต้องการภายในประเทศ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ